โอ้โห
เอาอึ่งจ้าอึ่งมีไข่ไข่เลยนี่
ตายละ อันนี้คืออึ่งนะคะ นี่ไปตรงไหนมีแต่อึ่งเลย โอ้ อันนี้เป็นอึ่งอะไร
หอยก็มีหอย
อึ่งนี้ไม่เหมือนกับอึ่งนี้เนาะ
นี่มีเจียอึ่งเป็ด
อันนี้อะไร อ๋ออึ่งเป็ด
อืม
เพิ่งเคยเห็นเนาะอึ่งเป็ด
<laughs> ค่ะ อันนี้เราวันนี้เรามาตลาดกัมพูชานะคะ ตลาดกัมพูชาก็จะมีของขายเยอะๆนะคะ ก็จะช่วงนี้จะเป็นช่วงฝนตกใหม่ๆ แล้วก็จะมีอึ่งเนาะ เขาก็จะมีอึ่งเข้ามาขายนะ วันนี้ก็เลยได้พาทุกท่านมาดูที่ตลาดนะคะ ว่าอึ่งเนี่ยเป็นอย่างไรแบบไหน ก็มีคนมาซื้อเยอะแยะเลยอึ่งนะคะ เอ๊ะเราจะไปทางไหนดี นี่อึ่ง เราต้องไปฝั่งทางโน้นไหม อ่ะโอเคมา อันนี้คือตลาดนะคะ ตลาด market นะคะ market ช่องจอม market ช่องจอมก็จะมีอ่าเครื่องขายไม่ว่าจะเป็นรองเท้าหมวกนะคะ แล้วก็ชุดอ่าต่างๆ
จริงๆตุ่มเขา
ผู้คนก็มาจับจ่ายซื้อหากันมากมายเหลือเกินนะคะ เสื้อก็จะมีหลากหลายเห็นไหม เสื้อตัวนี้ก็จะมีหลากหลายมากนะคะ
จ้าไม่จ้า นี่แต่มันเป็นจิต
ได้ทำได้ค่ะ
นี่ค่ะ เรามาซื้อพรมนะคะ ที่จะเอาไปทำบุญวันนี้นะคะ yasotharaมาซื้อพรมนะคะ เดี๋ยวพาไปดูเสื้อผ้าราคาถูกๆนิดหนึ่งตรงนี้ มันไม่มีอากาศไง ถ้าไม่มีอากาศหายใจ
ร้อนแบบร้อนเหมือนฝนจะตกเปล่าไม่รู้นะ
นี่นี่อย่างนี้สวย เวลาไลฟ์สดนี่อย่างนี้สวยสวยมาก ตัวละห้าสิบบาท แต่เรา
ห้าสิบจ้า
แต่เราใส่ไม่ได้หรอก
สี่ตัวแถมตัวหนึ่งค่ะ
ว้าว
ชมเลยจ้า
มีเสื้อแบบจีนด้วย
เลือกเลยค่ะนั่ง
โบตัวมันใหญ่
นั่ง ឥឡូវអត់បើអត់ថ្ងៃប៉ុណ្ណឹងមើលថ្ងៃវត្តនាប៉ុណ្ណាអើថ្ងៃដឹងហ្មង
มันมีแต่ตัวเล็กๆนะ ไม่มีตัวใหญ่ๆเลย โอ้ยอย่างนี้สวยเจ้นี่เห็นไหม
ตัวใหญ่ๆ
อย่างนี้สวย
ใหญ่ๆ